คู่เราเนี่ยก็อยากให้คู่จิ้นหน่อยเพราะว่าต่อเนื่องมาจากละครของเราก็จะเป็นภูมิแพ้กรุงเทพก็จะเป็นเพลงที่มันน่ารักน่ารักเอ่อ เอ่องอนง้ออะไรนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับผม
สามสี่
เจอเธอ
สาม สามเขาเพิ่งมาแกซ้อมมานานแล้วสามสี่
เจอ
คู่นี้เขาซ้อมไปขำไปก็เพราะซีนมองหน้าสบตาปิ๊งปิ๊งปิ๊งกันนี่แหละค่ะ
มันก็ยังไม่เข้าที่เข้าทางก็เลยจะเก่งๆนิดนึงค่ะยังไม่ยังไม่แบบเออลื่นไหลไปเท่าไหร่แต่ว่าอย่างที่บอกเดี๋ยวต้องซ้อมอีกค่ะใช่สิเก่งแล้วนี่ วันนี้
สองวันแล้วไงเออ
มาเจอเธอเท่านั้นฉันสุขใจเหลือเกินขอร้องให้เธออย่าเมินช่วยรักษาใจ
ที่เท่าที่ดูคิดว่าจิ้นไหมคะแฟนๆตอนซ้อมกัน
ไม่แน่ใจค่ะแต่ว่า
อ้าว
แต่ว่ารับรองว่าอมยิ้มแน่ๆค่ะ
ครับ
อย่างนี้ดีกว่า
ของณเดชน์ก็อาจจะเป็นแบบดูเดือดเผ็ดมันอะไรอย่างนี้ก็ได้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวลองลองดู
ไม่รู้
ไม่รู้พูดไปเรื่อยครับ